ครับสวัสดีครับผมวิทย์ร้านพูนสุขการเกษตรนะวันนี้เรามีเครื่องพ่นปุ๋ยนะครับผมหว่านข้าวหว่านเมล็ดนะครับผมมานำเสนอลูกค้านะเป็นเครื่องยนต์4จังหวะนะแบรนด์คุ้มคิงนะครับผมตัวนี้ความจุถังอยู่ที่ 26 ลิตรนะครับผมก่อนทำการจัดส่งทางร้านก็จะถ่ายให้ลูกค้าดูความสมบูรณ์ของตัวเครื่องทุกอย่างก่อนทำการจัดส่งนะครับผม ถ่ายให้ลูกค้าดูทุกอย่างพร้อมทดสอบเครื่องยนต์ให้นะครับผมลองเครื่องให้นะครับผมว่าเครื่องสมบูรณ์หรือเปล่านะครับผมแล้วก็จะถ่ายให้ลูกค้าดูของแถมทุกอย่างก่อนทำการจัดส่งนะเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าซื้อเครื่องพ่นปุ๋ยจากทางร้านเราใช้งานได้ 100% แน่นอนครับผมครับสวัสดีครับผมพิชร้านพูนสุขการเกษตรนะวันนี้นะเรามีเครื่องพ่นปุ๋ยหว่านข้าวหว่านเมล็ดนะครับผมพ่นลมนะครับผมและที่สำคัญรุ่นนี้จะสามารถพ่นน้ำได้ด้วยนะครับผมเป็นพ่นน้ำยาต่างๆนะครับผมฮอร์โมนอย่างเช่นนี้นะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์4จังหวะนะครับผมโมเดล GX35 นะตัวนี้ถังความจุอยู่ที่ 26 ลิตรนะครับผมตัวนี้นะ โอเค เรามาดูในส่วนของแถมกันนะครับผมส่วนในของแถมก็จะมีท่อนะครับผมตัวนี้จะเป็นท่อขนาดยาวสามารถถอดได้นะตัวนี้เป็นท่อโค้งนะแล้วก็เป็นท่อตรงนะครับผมแล้วก็จะมีด้ามจับให้แล้วก็มี ข้ออ่อนนะตัวหนอนให้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นหัวพ่นน้ำนะครับผมตัวนี้จะเป็นระบบน้ำนะตัวนี้จะเป็นลิ้นนะครับผมดักน้ำแล้วก็ตัวนี้จะเป็นชุดน้ำนะครับผมชุดพ่นน้ำนะแล้วก็มีสายสะพายบ่าคู่แล้วก็ปลอกรัดให้2ตัวนะครับผมตัวนี้ โอเคครับผมตัวนี้เป็น ถังพ่น ปุ๋ยนะครับผม4จังหวะนะตัวนี้ใช้เครื่องโมเดล GX35 นะครับผมตัวนี้เป็น 35 cc นะครับผม2แรงนะเป็นสูบเดียวนะ overhead camshaft นะครับผมตัวนี้นะตัวนี้ได้คาร์บูเรเตอร์และคอยไฟเนี่ย เกรดญี่ปุ่นเลยนะครับผมตัวนี้ถือว่าเป็นงานดีนะเป็นแบรนด์คนไทยนะยี่ห้อของแบรนด์คุ้มคิงนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์4จังหวะโมเดล GX35 นะตัวนี้จ่ายตัวนี้คาร์บูเรเตอร์นะจะเป็นแบบผ้าปั๊มนะหรือไดอะแฟรมนะครับผมตัวนี้นะจะเป็นแบบปุ่มมีปุ่มแยกน้ำมันนะครับผมโอเคตัวนี้ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 0.63 ลิตรนะครับผมแล้วก็ความจุอ่างน้ำมันเครื่องเนี่ยอยู่ที่100มิลลิลิตรนะครับผมใช้แบบกับมอเตอร์ไซค์4จังหวะนะยี่ห้อไหนก็ได้นะครับผมตัวนี้เรามาดูตัวนี้ฐานรองนะครับผมกันสั่นสะเทือนนะครับผมให้มา3ตัวนะด้านล่างจะเป็นแบบสปริงนะครับผมแล้วก็ด้านหลังอีก2ตัวนะครับผมตัวนี้งานถือว่าดีมากนะครับผมตัวนี้นะรอยเย็บนะตรงรูน็อตนะตัวนี้จะปิดรูมาเลยนะครับผมเนี่ยนะเพื่อป้องกันการกัดกร่อนนะครับผมของ ปุ๋ยต่างๆนะครับผมตัวนี้คอได้คอโลหะมานะครับผมตัวนี้นะเป็นคอโลหะนะ โอเค มาดูด้านหลังกันนะครับผมด้านหลังก็จะมีแผ่นโฟมนะครับผมเพื่อช่วยลด การสั่นสะเทือนนะครับผมได้อย่างดีนะแล้วก็ช่วยลดการบาดเจ็บได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ ลิ้นนะครับผม เทข้าวนะจะเป็นแบบสแตนเลสขนาดใหญ่นะครับผมเปิดปิดได้10ระดับแล้วก็คันเร่งนะเร่งได้8ระดับนะครับผมนี่เลย นะผมเป็นลิ้นสแตนเลสขนาดใหญ่นะครับผมตัวนี้เปิดปิดได้10ระดับนะ ก็คือใช้ ปุ๋ยเนี่ยได้สบายเลยนะครับผม โอเค โอเคตัวนี้ได้ใบพัดเป็นโลหะใบพัดแบบโลหะขนาดใหญ่นะครับผมตัวนี้นะช่วยให้แรงลมได้ดีเลยนะครับผมตัวนี้อยู่ที่ 8,000 รอบต่อนาทีนะครับผม สามารถพ่นไกลได้ประมาณ 12 เมตรขึ้นไปนะครับผมขึ้นกับวัตถุนะตัวนี้จะเป็นปุ่มดับเครื่องยนต์นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นคันเร่งนะครับผมเป็นแป้นคันเร่งแล้วก็ลิ้นสแตนเลสนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการประกอบให้ลูกค้าดูนะครับผมส่วนถ้าลูกค้าซื้อจากทางร้านเราไปนะเราก็จะประกอบให้ลูกค้าไปเลยนะครับผม เพื่อลดเวลานะครับผมลูกค้าไปก็จะได้ประกอบแค่ท่อนิดเดียวก็ใช้งานได้เลยนะครับผม เราก็จะเช็ครายละเอียดให้ดูทุกอย่างนะครับผม เช็คทดสอบเครื่องยนต์นะครับผมดูลมนะครับผมเราก็ถ่ายให้ลูกค้าดูของแถมทุกอย่างนะก่อนทำการจัดส่งนะเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าซื้อ เครื่องพ่นปุ๋ยจากทางร้านเราไปนะได้สินค้าตรงปกแล้วก็คุณภาพดี ได้ใช้งานได้แน่นอนนะครับผมโอเคเมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ประกอบท่ออ่อนนะครับผม ตอนไม่ได้ไหล โอเคไม่ได้แล้วนะครับผมก็ประกอบ อันนี้ผมแนะนำให้เป็นตัวที่ขันให้มันอยู่ด้านในนะครับผมเพราะว่า เผื่อมันโผล่ไปน้ำจะไม่โดนเรานะครับผม โอเคเมื่อแน่นแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็มาใส่ ด้ามจับกันนะครับผม ใส่เลยตัวนี้แล้วแต่ถนัดนะครับผมว่าเราจับถนัดอยู่ช่วงไหนเราก็เอาช่วงนั้นนะครับผม ทีนี้ก็ขันน็อตได้เลยโอเคนะครับผมเมื่อแน่นแล้วก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบเครื่องยนต์ให้ลูกค้าดูนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบเครื่องยนต์นะครับผมตัวนี้น้ำมันเครื่องนะครับผมใช้น้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์4จังหวะนะยี่ห้อไหนก็ได้นะครับผมตัวนี้นะ เติมอยู่ที่100มิลลิลิตรนะครับผมแล้วก็เติมเลย เติมที่100มิลลิลิตรนะครับผม โอเคระดับที่ถูกต้องนะครับผมต้องอยู่ในช่วงปากขอบเกลียวนะครับผมพอดีนะถ้าเราตั้งลงแล้ว6แสดงว่าเกินนะครับผมแล้วก็เทออกเลยนะครับผมอันนี้เราก็ปิดฝาให้แน่นนะ โอเคทีนี้เราก็มาเติมน้ำมันนะครับผมตัวนี้น้ำมันนะที่ใช้ก็คือเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์91 หรือ 95 ก็ได้นะครับผมให้ผมแนะนำก็เป็นแก๊สโซฮอล์95นะครับผม กำลังดีเลย โอเค แล้วก็ปิดฝาให้แน่นนะ โอเคทีนี้เราก็กดไล่น้ำมันนะครับผม อันนี้เราก็จะเช็คให้ลูกค้าเรียบร้อยนะโอเคทีนี้เราก็กดไล่น้ำมันนะครับผม โอเคเมื่อน้ำมันมาแล้วก็จะมีน้ำมันแบบนี้นะกดไปจนกว่าที่จะไม่มีฟองอากาศนะครับผมพยายามกดพอมันเริ่มนี้แล้วก็ค่อยกดเบาๆนะครับผมจะได้ไม่มีฟองอากาศนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบให้ลูกค้าดูนะก่อนอื่นนะก็คือเหมือนเดิมนะครับผมเราต้องกดไล่น้ำมันนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมอันนี้คือโช้คนะเวลาเราสตาร์ทไม่ติดนะ ให้เราดึงไปเลย 2-3 ครั้งถ้ามันไม่ติดให้เราเปิดโช้คนะแล้วก็ดึงไป 2-3 ทีถ้ามันเหมือนจะติดหรือว่าติดแล้วให้เราโช้คลงเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มดับเครื่องยนต์นะครับผมตรงนี้นะปุ่มแดงๆนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็คือคันเร่งนะก็คือแนะนำให้เราเร่งที่เลข1นะครับผม โอเค นี้เราก็ทำการสตาร์ทได้เลยนะครับผม เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูอีกทีนึงนะครับผม โอเคสตาร์ทติดง่ายนะ โอเคลมแรงนะครับผมอันนี้เครื่องเดินนิ่งนะครับผมตัวนี้ โอเคสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมเครื่องพ่นปุ๋ยนะ4จังหวะที่ราคาไม่แรงจนเกินไปนะซึ่งคุ้มเกินราคาแน่นอนนะสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรนะครับผมหรือ add ไลน์นะ0611188384นะครับผมหรือจะทางอีกช่องทาง Facebook Fanpage นะครับผมพูนสุขการเกษตรนะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แล้วก็รายละเอียดต่างๆพร้อมราคาไว้ให้ลูกค้าใต้คลิปนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ